สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเช่นเคยครับณัฐแสงอารีวันนี้เราอยู่กับเจ้า เอ็ม จี โฟร์ นะครับ และเราจะมาสอนท่านผู้ชมเนี่ยให้รู้จักการปลดเกียร์ว่างของเจ้า เอ็ม จี โฟร์ นะครับ แต่ รถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมควรหลีกเลี่ยงการจอดซ้อนคันแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้เราก็ปะทะเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่า ปลดยังไงนะครับสำหรับ เอ็ม จี โฟร์ เกียร์ว่างของเขานะครับเดี๋ยวผมถอยเข้าจอดสักครู่หนึ่งนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อย ชินกับการมีรถมีกล้องนะครับท่านผู้ชมในกรณีที่ผมจะมองกล้องจริงๆเนี่ยก็แบบจะแบบเนี่ยอย่างเงี้ยมีเสา ผมถึงจะมองนะครับ แหมแต่ไงมันก็มีเตือนแล้วก็เบรกอัตโนมัตินะครับ พอเราจอดรถเสร็จนะครับท่านผู้ชมเราก็กดเกียร์ P เพื่อทำการจอดรถนะครับแล้วกลับมาที่หน้าจอท่านผู้ชมปัดไปทางซ้ายฟับ หนึ่งครั้งนะครับเข้าไปที่รถยนต์ตรงนี้นะครับ รถยนต์เสร็จปุ๊บมันจะเป็นหน้าช้อย นะครับเราเลือกคำว่าความปลอดภัยนะครับความปลอดภัย auto brake hold ก็ตั้งตรงนี้นะครับดับเครื่องยนต์ก็มาดับตรงนี้ได้นะครับ choice สุดท้ายของเราจะเป็นการปลดเกียร์ว่างเราเราเปิดขึ้นมาครับ เปิดขึ้นมาปั๊บเรากลับมาดูที่เกียร์นะครับเราเหยียบเบรกเบาๆนะครับปลดเบรกมือกดลงดันไปข้างหน้านะครับจะเป็นการปลดเบรกมือ ปั๊บ เกียร์ตรงนี้เราหมุนเบาๆนะครับครึ่งเดียวมันจะมาที่ N ท่านผู้ชมเห็นไหมครับมาที่ N เสร็จปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมจะลองเข็นให้ดูนะครับ ผมจะลงจากรถเลยนะครับเพราะกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับ ผมลงจากรถ ลงจากรถเสร็จนะครับ ผมล็อกประตูเลยนะครับปั๊บ ทุกอย่างตัดเดี๋ยวผมจะลองดันรถนะครับ แต่หนักมากจริงนะ เอ็ม จี โฟร์ อ่ะ ไม่รู้มันหนักอะไรนะน่าจะหนักเบาะ เท่านี้นะครับก็ปลดปลดเกียร์ได้แล้วนะครับแต่ว่าที่จังหวะที่เราขึ้นรถมาครับท่านผู้ชมจังหวะที่เราขึ้นรถนะครับ เราขึ้นรถมาปุ๊บนะครับเซ็นเซอร์ที่เบาะจับเราว่าเราขึ้นรถ นี่ครับ เกียร์ มันจะกลับไปที่เกียร์ P นะครับซึ่งการจะออกตัวก็เหมือนเดิมครับรอมัน reboot นิดนึงนะครับรถไฟฟ้ามันมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ แตะเบรกอีกสักครั้งหนึ่ง เนี่ยติดแล้วก็ถึงจะสามารถ ออกตัวอีกครั้งหนึ่งได้นะครับแบบนี้ แต่ท่านผู้ชมเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเลี่ยงไม่ได้ค่อยปะทะนะครับผมฝากเอาไว้นะครับสำหรับการปลดเกียร์ของ เอ็ม จี โฟร์ นะครับ สาระดีๆมีอีกมากมายสำหรับรถ เอ็ม จี นะครับใครที่อยากรู้หรือว่าสงสัยจุดไหนก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด แปด หก เก้า เก้า เจ็ด แต่ถ้าเบื่อผมแล้วนะครับผมเป็นคนพูดจาโผงผางนะครับ โทรเบอร์นี้ก็ได้ครับ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก นะครับ เก้า ห้า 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 ก็จะเจอ เซลล์น่ารักน่ารักผู้หญิงรับสายบ้างนะครับ เพราะว่าผมพูดจาฉะฉานจุกเจ้งชงเชงบางทีลูกค้าอาจจะตกใจบ้างนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ